กลางค่ำคืนของปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สายลมทะเลจากปัตตานี พัดแรงจนกระจกหน้าต่างหอสมอเงียบกริบ ในห้องเก็บพระไตรปิฎกของวัดช้างให้ พระอาจารย์ทิมนั่งหลับตานิ่ง ดวงจิตแน่วแน่จนเข้าสู่ญาณสมาธิลึก นิ่ง จนเหมือนแม้กระทั่งลมหายใจก็หยุดนิ่ง แต่ทันใดนั้น ท่านเจ้าคุณ ธรรมะยิ่งใหญ่ ต้องมีรากไว้ให้ยึด เสียงหนึ่งแว่วมาจากใจกลางสมาธิ พระอาจารย์ทิมลืมตา ภาพในนิมิตปรากฏชัดเจน พระเถระชรา ผิวคล้ำ ใบหน้าเปี่ยมเมตตา แต่งกายเรียบง่าย ท่านยืนอยู่กลางป่าทึบ และมีรัศมีบางเบาแผ่จากร่างท่านออกมา ราวกับแสงจันทร์ รุ่งเช้า พระอาจารย์ทิมเรียกเณรน้อยผู้รับใช้ออกไปเก็บว่านหนึ่งร้อยแปดชนิด พร้อมให้จัดเตรียมครกตำว่านตามตำราโบราณ จากนั้นจึงสั่งให้ช่างแกะพิมพ์พระขึ้นจากใจ ไม่ใช่ตามตำราใดๆ พิมพ์นั้นมีลักษณะนั่งขัดสมาธิ หน้าชรา เมตตาแต่เคร่งขรึม ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แต่พระอาจารย์ยืนยันว่าเป็นรูปของพระในนิมิต ในการปลุกเสกพระรุ่นแรก พระเถระผู้เข้าร่วมจำนวนมาก รู้สึกถึงคลื่นความเย็นที่ห่อหุ้มใจขณะบริกรรม บางรูปกล่าวว่า เห็นชายชรานั่งสมาธิร่วมอยู่ด้วยในใจกลางวงสวด หลวงพ่อทิมไม่พูดอะไร เพียงแต่ยิ้มบางๆและกล่าวว่า ไม่ต้องเชื่อในรูป แต่จงเชื่อในคุณธรรมของท่าน เพราะท่านมิใช่พระเก่า แต่คือพระผู้ไม่เคยจากไป พระพิมพ์ที่ออกจากเตาอบวันนั้น กลายเป็นพระเครื่องรุ่นแรกของหลวงปู่ทวดอย่างเป็นทางการ คนที่รับไว้เพียงหยิบมือ แต่เรื่องเล่าปรากฏไม่กี่เดือนให้หลัง พ่อค้าถูกดักปล้นแต่กระสุนไม่ระคายจีวร เด็กจมน้ำแต่ไม่จมเหมือนมีคนยกขึ้นจากใต้บาดาล คนขับรถหลับในแต่รถหยุดก่อนตกเหวราวกับมีมือประคอง ไม่ใช่เพราะพระ แต่เพราะใจที่ตั้งมั่น เมื่อมีผู้ถามพระอาจารย์ทิมว่า ท่านหลวงปู่ทวดช่วยคนจริงหรือ ท่านตอบเพียงว่า วัตถุไม่ศักดิ์สิทธิ์หากไม่มีศรัทธา แต่ใจที่ยึดธรรมย่อมเชื่อมโยงถึงท่านได้เสมอ ไม่ว่าผ่านพระเครื่องหรือคำภาวนา วัตถุมงคลของหลวงปู่ทวด จึงไม่ใช่แค่ของขลัง แต่มันคือสัญลักษณ์ของธรรมะที่มีชีวิต แสดงให้เห็นว่า ความดี เมตตา และสัจจะยังคงส่องสว่างอยู่ แม้ผ่านมาหลายร้อยปี